ด้วยความสามารถทางศิลปะผนวกกับจินตนาการจากการอ่านวรรณกรรมไทยของน้องๆ โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์จังหวัดสงขลาก่อให้เกิดเป็นผลงานศิลปะอันงดงามที่บอกเล่าเรื่องราวของวีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินสยามได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ
เนื่องมาจากในประวัติศาสตร์พระราชพงศาวดารเกิดศึกระหว่างพระเจ้าแปรและพระมหาจักรพรรดิในครั้งนี้พระศรีสุริโยไทยได้แฝงตัวเป็นพระมหาอุปราชแม้กายของพระองค์จะเป็นหญิงแต่ก็มิได้เกรงกลัวต่อความตายเลยจากเหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าพระองค์เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงและในฐานะที่พระองค์เป็นคนไทยคนหนึ่งพระองค์ได้สละชีพเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อให้ประเทศชาติได้คงอยู่ต่อไปนับว่าเป็นการให้ครั้งที่ยิ่งใหญ่ให้ด้วยความเต็มใจถือว่าเป็นความสุขจากการให้ที่แท้จริงค่ะ สุดท้ายนี้หนูก็อยากจะฝากให้เยาวชนไทยรุ่นหลังเคารพและยึดถือท่านเป็นตัวอย่างเพื่อให้ประเทศชาติของเราสงบสุขค่ะ
intouch เชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน ขอมอบทุนการศึกษาให้น้องๆคนเก่งกลุ่มนี้ เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนไทยแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ผ่านงานศิลปะสืบต่อไปค่ะ สนับสนุนโดยโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยกับอินทัช